สวัสดีครับผมจิรพัฒน์ศิริบุตรนะครับ หรือที่เรียกกันว่าโค้ชเต็งนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ ก็มามีครอบครัวอยู่ที่ไต้หวันนะครับ มาอยู่ไต้หวันก็ 16 ปีแล้วครับ ที่จริงนะครับ ผมถ้าเลือกได้นะครับ ผมก็อยากจะอยู่ที่เมืองไทยนะครับ อยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับ และอยากใช้ชีวิตตามชนบทนะครับ เหมือนกับตอนสมัยที่เรายังเด็กนะครับ แต่ทว่าไม่มีงานไม่มีเงินนะครับ ผมจึงต้องมาอยู่ต่างประเทศเพื่อจะได้มาทำงานและมีเงินส่งให้ทางบ้านนะครับ ก็ช่วงโควิดเข้าไต้หวันนะครับ ไต้หวันก็ได้มีการล็อกดาวน์นะครับ งานที่ผมทำอยู่ก็หยุด ผมจึงขาดรายได้นะครับ เราอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำงานนะครับ ก็คือไม่มีกินเลยนะครับ ผมจึงเริ่มเสาะหาอาชีพเสริมทำนะครับ ตอนแรกนะครับก็ไปรับจ้างอยู่ในสวนส้มนะครับ ก็พอมีรายได้นะครับ แต่พอหมดฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ นายจ้างก็เลิกจ้าง ผมจึงเสาะหางานเสริมทำนะครับ แบบว่าสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ ก็ได้เสาะหานะครับตามช่อง YouTube ตาม Google นะครับ ตาม Facebook นะครับ ก็ได้มาเจอกับธุรกิจอินดีมนะครับ แบบว่าไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้นะครับ แค่เรามีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ แบบว่าไม่กระทบกับงานประจำนะครับทำอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ในโลกใบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องขายของนะครับ ก็สามารถมีรายได้นะครับ แบบว่าถูกกฎหมายมีสคบรับรองนะครับ ผมก็คิดว่า เอ๊ะ งานนี้เราก็ทำได้นะครับ ผมก็ลองศึกษาดูมาระยะหนึ่ง จึงตัดสินใจทำนะครับ แต่พอเข้ามาเรียนรู้นะครับ มาศึกษามาลงมือทำตามคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ก็ทำให้ผมนะครับ มีรายได้นะครับ ส่งเสียให้ทางบ้านนะครับ แต่ก่อนผมต้องส่งตังกลับบ้านไปให้ทางบ้านใช้ทุกเดือนนะครับ แต่พอมาทำอินดีมนะครับ ผมก็ให้อินดีมส่งแทนผม โดยที่ผมไม่ต้องโอนตังกลับบ้านนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ ผมจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ เป้าหมายที่ชัดเจนของผมก็คือนะครับ จะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านให้ได้นะครับ และจะต้องมี Passive Income นะครับ เพื่อจะได้กลับไปอยู่บ้าน กลับไปใช้ชีวิตตามแบบที่เราต้องการนะครับ อยู่กับธรรมชาติ อยู่ตามชนบท ไม่วุ่นวายนะครับ เหมือนกับอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมนะครับก็ขอแชร์เรื่องราวของผมนะครับก็ประมาณปีที่แล้วนะครับผมได้มีปัญหาเรื่องการงานและการเงินเข้ามาในชีวิตนะครับจากที่ผมเคยได้เงินเดือนเดือนละ 40,000 กว่านะครับแต่พอมาเจอวิกฤตโควิดทำให้รายได้ที่ผมนะครับได้นะครับลดน้อยลง ผมจึงเสาะหาอาชีพเสริมทำนะครับ ผมก็ นะครับช่วงนั้นก็ไปทำงานนะครับทำสวนส้มนะครับที่ไต้หวันนะครับ แบบว่าทำให้ผมเห็นมุมมองหลายอย่างนะครับอย่างเช่น ผมไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนนะครับ และงานมันก็อันตรายนะครับแล้วก็หนักมากนะครับจึงทำให้ผมนะครับคิดหาทางนะครับหางานที่มันสบายและไม่ต้องออกนอกบ้าน แบบทำที่บ้านก็ได้นะครับ ก็เลยนะครับ หาทางช่อง YouTube ทาง Google ทาง Facebook นะครับ ก็มาเจอกับธุรกิจอินดีมนะครับ และธุรกิจอินดีมนะครับก็มันตอบโจทย์ผมมากนะครับ ผมได้ความรู้ได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ค้นหาวิธีการที่ทำให้เรานะครับประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจนะครับ และทำให้ผมนะครับได้มารู้เรื่องนะครับจิ๊กซอว์ชีวิตนะครับ ถ้าเรานะครับไปซื้อจิ๊กซอว์ชีวิตนะครับมาต่อนะครับ มาต่อเป็นรูปรถนะครับเหมือนผมอยากได้รถ Ford Ranger ใช่ไหมครับ4ประตูนะครับ และผมนะครับมาต่อมันก็จะเป็นรูป Ford Ranger ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราอยากได้อะไรนะครับเราต้องหยิบเอาจิ๊กซอว์รูปที่เป็นเป้าหมายของเรานะครับใช่ไหมครับ ถ้าเรามาทำอินดีมนะครับเราตั้งเป้าหมายว่า จะต้องสำเร็จนะครับเป็นมนุษย์เงินแสนหรือมนุษย์เงินล้านนะครับก็เหมือนกันนะครับ เราต่อจิ๊กซอว์นะครับ เราต่อจิ๊กซอว์นะครับ เราซื้อจิ๊กซอว์ก็เหมือนกับเราเข้ามาทำอินดีมนะครับ เราต่อจิ๊กซอว์ก็เหมือนกับเราเริ่มทำ เริ่มเรียนรู้นะครับ เริ่มต่อเริ่มศึกษาเริ่มเรียนรู้นะครับมีทักษะในการต่อนะครับ ในการทำธุรกิจก็เหมือนกันนะครับถ้าเราต่อเสร็จนะครับเราก็จะเป็นรูป Ford Ranger นะครับมันคงจะไม่เป็นรูปกระบะธรรมดา นะครับ เราทำอินดีมนะครับสำเร็จเราก็จะได้เป็น มนุษย์เงินล้านนะครับ และมีรายได้เสถียรนะครับ มี Passive Income ที่ยั่งยืนนะครับ หมอดูที่แม่นที่สุดนะครับก็คือนะครับ รุ่นพี่ที่ทำงานเดียวกันกับเรานะครับ ที่ประสบความสำเร็จ เขามีรถ มีบ้าน มีเงินนะครับ แบบไหนเราก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับรุ่นพี่ที่ทำเดียวกันกับเรานะครับ แค่เรามีความมุ่งมั่นเรียนรู้ฝึกฝนนะครับทำอย่างที่ท่านประสบความสำเร็จมาแล้ว เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ สรุปนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะต่อจิ๊กซอว์ที่ซื้อมาให้สำเร็จได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองนะครับ ต่อช้าต่อเร็ว จุดหมายก็สำเร็จเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับอีกเรื่องนะครับ ผมก็ขอยกตัวอย่างนะครับ Active Income กับ Passive Income นะครับ Active ก็คือนะครับเราทำงานนะครับเราถึงได้เงินนะครับ ส่วน Passive นะครับ เราไม่ต้องทำงานก็ได้เงินนะครับ ผมก็ขอเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างจิ้งจกกับแมงมุมนะครับ พี่เคยเห็นจิ้งจกไหมครับที่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าขี้เกียมใช่ไหมครับ ถ้ามันอยากจะกินอาหาร มันต้องออกมาหาอาหารมาล่าเหยื่อใช่ไหมครับ ถึงจะได้กินใช่ไหมครับแล้วมันก็จะเข้าไปหลบในซอกหลืบนะพอมันหิวมันก็ออกมานะมาหากินนะมันก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปตลอดชีวิตของมัน ก็เหมือนกับเปรียบกับงานประจำของเรา เราต้องทำเราถึงจะได้เงินนะครับมาเลี้ยงครอบครัวนะครับมาใช้จ่าย ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินนะครับ มันก็จะมีวงจรแบบนี้ไปตลอดชีวิตของมันนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Active Income นะครับ ส่วนแมงมุมนะครับ มันจะเอาเวลาช่วงหนึ่งทำใยแมงมุม เพื่อที่จะดักจับแมลงจับอาหารของมัน พอมันทำสำเร็จนะครับ มันก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับพอเหยื่อมาติดใย มันก็จะมีอาหารดูที่มันไม่ต้องออกไปหาอาหารนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยอีก ก็แค่เหนื่อยช่วงแรกๆนะครับที่มันสร้างใยของมันนะครับ ก็เหมือนกับ Passive Income ของเรานะครับ Passive Income นะครับ เราทำ อินดีม ช่วงระยะแรกช่วงระยะหนึ่งนะครับ ศึกษาหาความรู้เรียนรู้และฝึกฝนจนชำนาญนะครับ แล้วเอาความรู้นั้นนะครับ มาสร้างองค์กรนะครับ องค์กรเติบโตนะครับ เราก็ไม่ต้องมาทำซ้ำๆอีกนะครับ เราก็จะมีเงิน มีทุกอย่างที่เราต้องการโดยที่เราไม่ต้องทำงานนะครับ เหมือนกับที่โค้ชหลายท่านเคยพูดว่านะครับ ทำชั่วคราวแต่สบายชั่วโคตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจิ้งจกกับแมงมุมนะครับ มันต่างกันใช่ไหมครับ เราอยากเป็นจิ้งจกหรือแมงมุมครับ ผมเชื่อว่า ทุกท่านนะครับที่ฟังอยู่นะครับ ต้องเลือกแมงมุมเหมือนกับผม ใช่ไหมครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ ผมก็คิดนะครับ เหมือนกับจิ้งจกมาก่อนนะครับ แต่พอผมมาได้เรียนรู้มาได้ศึกษาในธุรกิจอินดีมนะครับ แล้วผมก็อยากจะ มาเป็นแมงมุมนะครับ ทุกคนนะครับสามารถ เปลี่ยนตัวเองนะครับ เปลี่ยนตัวเองได้นะครับ ไม่มีคำว่าสายนะครับสำหรับคนที่จะพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะครับ เราโชคดีนะครับ ที่มารู้จักอินดีมมารู้จักงานเครือข่าย นะครับ เพราะเรากำลังสร้างนะครับองค์กรสร้างใยแมงมุมนะครับ เราก็ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะครับ สร้างในช่วงระยะแรกช่วงระยะหนึ่ง นะครับ เราก็จะมี Passive Income นะครับ ไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ผมว่านะครับทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับ คงจะคิดเหมือนกันกับผมนะครับ ก็สำหรับนะครับอินดีมของเรานะครับ ธุรกิจอินดีมของเรานะครับ มีที่ตั้งบริษัทที่ชัดเจนนะครับ อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ถนนประเสริฐมโนกิจ แขวงนวมินทร์นะครับเขตบึงกุ่มนะครับ เรายังมีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองนะครับ มีสินค้านะครับเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ เรายังมี นะครับส่วนผสมที่สำคัญที่ติด1ใน 5 ของโลกก็คือนะครับน้ำพุแร่เย็น น้ำพุแร่เย็นนี้นะครับ เราเอามาเป็นส่วนผสมให้กับสกินแคร์อาหารเสริมและอุปโภคบริโภคนะครับ ทำให้เรานะครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเป็นเกรดพรีเมียม และเป็นสินทรัพย์ที่ภาคภูมิ ใจให้กับเราชาวอินดีมนะครับ อินดีมของเรามีประธานบริษัทชื่อคุณก้องอัครนิติพลนะครับ ที่ท่านมีความสามารถนะครับหลายด้าน และยังเป็นพิธีกรนะครับรายการอายุน้อยร้อยล้านและอีกหลายๆ รายการนะครับรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับท่านได้สัมภาษณ์คนที่มีประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับ ประมาณนะครับ 2,400 กว่าคนนะครับ เราหาประธานบริษัทอย่างคุณก้องนะหาได้ยากมากนะครับ เพราะท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับ และเรายังมีผู้บริหารที่มีความสามารถในแต่ละด้านนะครับ มารวมกันทำให้อินดีมของเรานะครับ เติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะครับ เรายังมี partner บริษัทมหาชนนะครับ เข้ามาร่วมนะครับกับอินดีมของเราเยอะแยะมากมายนะครับ เราหาประธานและผู้บริหารนะครับ บริษัทอินดีมของเราแบบนี้หาได้ยากนะครับ มากในเมืองไทย ถ้าเราเข้ามาในทำธุรกิจอินดีมเราก็ได้เตรียมตัวนะครับ โลกพัฒนาไปไหนอินดีมเราก็ไปด้วย คุณก้องนะครับและผู้บริหารนะครับอีก 4 ท่านนะครับ มีคุณโจ้สมภพปั้นศรีนะครับ คุณตรงหม่อมหลวงพรยศกัลยาณวงศ์คุณโอมและวิพัฒน์และวีเผ่าพงศ์นะครับ และคุณแนนนี่นะครับ ภัทรนันท์ดีรัศมีนะครับ ท่านก็จะเอาความรู้ใหม่ๆนะครับ มาพัฒนาให้กับอินดีมของเรานะครับ ให้ตามทันโลกนะครับ เราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายธรรมดานะครับ แต่เราเป็นเครือข่ายแบบดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับ ที่จะพัฒนาไปเร็วและทันตามโลก โลกพัฒนาไปไหนนะครับอินดีมเราไปด้วยนะครับ ธุรกิจอินดีมของเรานะครับ หาได้ยากนะครับที่จะมีประธานและผู้บริหารนะที่มีศักยภาพพร้อมที่จะพัฒนาให้อินดีมนะครับ ไปไกลเข้าสู่ตลาดโลก และอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ เราจะเป็นบริษัทมหาชนที่มีองค์กรที่เยอะที่สุดนะครับ และไปไกลนะครับ มีคนทั่วโลกรู้จักนะครับ เราโชคดีนะครับที่ได้มารู้จักกับอินดีมกับคุณก้องกับผู้บริหารทั้ง 4 ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นเรารอดแน่นอนนะครับ ความฝันของเรานะครับจะเป็นจริงได้ ก็เมื่อเราเดินมุ่งหน้าไปหามันนะครับ เมื่อตัดสินใจนะครับที่จะเดินไปข้างหน้า ก็อย่าแคร์นะครับ ก็อย่ากลัวกับปัญหาที่จะต้องพบเจอนะครับผม ขอบคุณครับผม